กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมคงกฤษ ฉัตรมณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคภูมิใจไทยครับจากการที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 นะครับซึ่งเป็นจำนวนเงิน 3,780,600 ล้านบาทเห็นได้ว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศสร้างโอกาสทางด้านเศรษฐกิจและเสมอภาคทางสังคมจากที่ผมได้ดูรายละเอียดงบประมาณรายจ่ายตาม6ยุทธศาสตร์1รายการเราได้มุ่งเน้นพัฒนาด้านต่างๆปัจจุบันนะครับโลกของเราได้เผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change นะครับเป็นวิกฤตที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนจุดนี้นะครับที่จะทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆเราควรที่จะมีการตั้งรับวางแผนคิดระบบหรือการสร้างโครงสร้างที่การเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ได้ในอนาคตผมขอยกตัวอย่างยุทธศาสตร์ที่สำคัญยุทธศาสตร์ที่1ครับด้านความมั่นคงนะครับมีการจัดสรรงบประมาณไว้อยู่ที่ 400,000 กว่าล้านบาทนะครับคิดเป็น 11% ของงบประมาณทั้งหมดเป็นงบประมาณที่มีระบบการพัฒนาเตรียมความพร้อมแห่งชาติและระบบบริหารจัดการภัยพิบัติเพียงแค่ 26,000 กว่าล้านบาทครับท่านประธานงบประมาณเพียงเท่านี้ผมว่าไม่น่าจะเพียงพอครับท่านประธานผมจึงอยากจะฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับควรที่ต้องมีการเร่งติดตามติดตั้งตัวเซ็นเซอร์หรือเรียกว่าไซโมมิเตอร์ติดตั้งตามจุดต่างๆที่มีความเสี่ยงหรืออุปกรณ์ภัยพิบัติที่มีความทันสมัยทุกรูปแบบเพื่อที่จะนำงบประมาณในส่วนนี้มาดูแลครอบคลุมในการติดตามความเคลื่อนไหวในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงท่านประธานครับยังมีอีกเรื่องครับเหตุการณ์สึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 โดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบนั่นคือจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่สตูลรวมถึงจังหวัดระนองด้วยครับท่านประธานเราได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องเตือนสัญญาณของสึนามิหรือเปล่าหรือมีการจัดหาอุปกรณ์ที่มีความทันสมัยที่สามารถที่จะเตือนภัยในยามที่เกิดเหตุการณ์สึนามิครับปัจจุบันนะครับจังหวัดระนองชุมพรพังงาสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับยังอยู่ในกลุ่มรอยเลื่อนของระนองคลองมะลุยและเป็นกลุ่มรอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่ผมจึงมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองของผมด้วยได้มีการเตรียมเผชิญแผนเหตุการณ์ต่างๆภัยพิบัติต่างๆโดยการนำของท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเมื่อท่านทราบท่านจะลงพื้นที่เองและกำกับดูแลเองและยังมีอีกท่านครับนั่นคือท่านสสชัยชนกชิดชอบครับท่านเป็นสสแล้วก็เป็นเลขาของพรรคภูมิใจไทยครับมีความตื่นตัวและก็ให้ความสำคัญกับเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติในวันนี้ยุทธศาสตร์ที่2ครับมีความสำคัญนั่นคือด้านการสร้างการเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับท่านประธาน งบประมาณนี้ได้ตั้งไว้อยู่ที่ 147,000 กว่าล้านบาทได้ครับ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอยู่ที่งบประมาณ 100,000 กว่าล้านบาท หน่วยงานหนึ่งนะครับที่ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ นั่นคือสสน.ครับ หรือเรียกว่าสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรครับ ที่จะมาช่วยวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำและรวบรวมข้อมูลและประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆครับท่านประธาน การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของจังหวัดระนองครับท่านประธาน เมืองฝน 8 แดด 4 ครับ ปีนี้ครับฝนมาเร็วมากครับท่านประธาน เมื่อถึงเวลาฤดูแล้งเนี่ยแล้งก็แล้งครับ มีอ่างเก็บน้ำของจังหวัดระนองเพียงอ่างเดียวนั่นคือ อ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นครับอำเภออื่นไม่สามารถมีอ่างเก็บน้ำหรือชะลอน้ำได้ หรือสามารถที่จะเก็บน้ำได้ครับ วันนี้รัฐบาลควรให้ความสำคัญกับอ่างเก็บน้ำหรือฝายน้ำล้นช่วยชะลอน้ำได้ จังหวัดระนองเรายังไม่มีในส่วนนี้ท่านประธานทราบไหมครับ ถนนที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นถนนของท้องถิ่นนะครับ งบประมาณของท้องถิ่นพังทลายลง เพราะด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่ได้รับการเหลียวแลและดูแลแก้ไขครับท่านประธาน ฝายน้ำล้นเนี่ยเป็นฝายที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าได้พังทลายลงเคยอภิปรายในสภามาโดยตลอด เพราะฝายน้ำล้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องประชาชนในจังหวัดระนองจริงๆครับท่านประธาน สามารถไปผลิตเป็นน้ำประปาให้กับคนในอำเภอเมืองระนอง และเมืองบางลิ้น แต่วันนี้ยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไข โปรดให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ ความสำคัญและความจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพื่อให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดระนอง และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้มีความอุ่นใจและมั่นคงในชีวิตครับ